ไนเซอร์หมีขั้วโลกปะทะหมี หมีอะไรดีวะหมีมวยปั้มหมีมวยปั้มปะทะหมีขั้วโลกนี่สะดุ้งไปดิสะดุ้งหยงไปดิ หมีเหลืองปะทะหมีขาวเออหมีเหลืองหมีขาว เฮ้ยมาแล้วโอ้โหเยอะจัง มันสามคนน่ะพี่ช่วยไม่ได้ พี่ช่วยไม่ได้โทษที คนเยอะมากเลยไปทำอะไรตรงนั้นวะ พี่หมีคนชั่วโอ้ควักควักสู้กันดิควักสู้กันดิ ควักสู้กันดิควักสู้กันดิ ถ้าควักมันเหมือนท่าควักมาแล้วปั้นบอล ปั้นบอล วัด หนีอ๋อ เอาพี่ไปเลยเนาะ ไอ้นูนูยังมา แบบถ้าเป็นคุยกับน้องผู้หญิงอ่ะเราก็จะต้องพูดให้ นุ่มนวลหน่อยนะแบบ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเซนซิทีฟกว่าผู้ชาย วืบ ฆ่ามัน ฆ่ามันมันจะฆ่าพี่แล้ว แหวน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  พี่ควักได้นี่โอ้โหเห็นไหมนี่นี่แหละนี่แหละคือพัฒนาการของซีโค้ดทำดีมากครับ <laughs> ตกใจศพกระโดดได้ พี่หมีเมื่อกี้ศพพี่หมีกระโดดอ้าวแล้วศพพี่หมีหายไปแล้วอ๋อเกิดแล้วเกิดแล้วไวมาก โอ้โหแรงแรง อืมไม่ สวย อ่ะ เห็นผมเห็นเห็นศพมันกระเด้งใช่ไหมเออศพมันกระเด้ง ศพศพเด้งดึง คือพี่หมีแม่งออกแท้งแบบแท้งแท้งเลยอ่ะเฮ้ย อย่า เราปักวอด ไปไหน ไม่ ได้ ได้แม่ง สวย สวยมากพี่หมีชมตัวเองนี่แหละ <laughs> คอนมันไม่ยอมเข้าไป ตีตีตี เมื่อกี้เอามันคือแผนเว้ยมันคือแผนที่จะทำให้ไอไอหมีตัวขาวนะไอพี่หมีตัวขาวเนี่ย ไป ไปไปตีวอร์ด เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มันมันจะไม่เดินมาไกลขนาดนี้หรอก แต่ว่าพี่ปักเอาไว้ไงมันก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้นะ ก็เลยไปเคลียร์ แล้วน็อกเทิร์นเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะมีอันตรงอันติพร้อม พี่หมีมวยปั้มจะโหดแล้วยังไม่ตายสนิท <laughs> มันยังดิ้นได้ อ้าวกำเป็นกำ โอ้โห โทษที จบแล้วออกออกรองเท้าผิด ออกรองเท้าผิดเราวิ่งออกมานอกบ่อแล้วอะย้อนกลับไม่ได้เวนเอ้ย เวรกรรมทุกคนร้านนี้พี่ออกรองเท้าผิดนะอย่าออกตามพี่นะ อันนี้มันด้วยความแบบ รีบจัดนะจะรีบกลับไปฟาร์ม ปั้นบอลแล้วครับ ปั้นบอลไปนู่นแล้วครับ มา อืม ไปไหนไปไหน ไปไหน มาควัก อย่าไปห้ามไป โอ้ไม่ทัน ไม่ทันมันมันแทงเกิน ถ้าเป็นตัวบางๆนี่มันตายแล้ว บัวขาว วี เอส มวยปั้ม หมีงัว หมีวัวหมี ไม่แมงวินวัว อย่ามาเอาเพ อย่ามาเอาเพพี่ไม่ชอบ <laughs> no ไปไหน โอ้แมงงานติดเลยว่ะใครก็ได้บางทีบางพี่ทีบางหมีหน่อย อือ อู้สวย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 ทำดีทำดีหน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 ี เอ้ยมีโปรแล้ว ลูก โหมันเอานูนูมาด้วย อีลูกทำไมลูกอย่ามาทรงมาสาบไม่ทรงไม่สาบ นูนูเหรอ ไม่หนีก่อน โอ้ โอเย ตาย มันมีตอนที่มันตายแล้วมันน่าสงสารมันมีตัวอะไรบ้างวะมีของ สตาร์การเดียนสตาร์การเดียนอาริ ที่ที่อาริมันตายแล้วคิโคมันจะวิ่งไปเนี่ย โหเว้นเว้นเร็วเว้นเร็วมาก อุ้ยปั้นบอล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  อู้มันไม่ตายว่ะ อุ้ยหลบก่อน พี่มีแว้นโคตรไวอ่ะ เสียดายรองเท้าแม่ง ซื้อผิด คือใส่ไปแล้วแล้วร้านเขาไม่เปลี่ยนให้ไงร้านเขาไม่เปลี่ยนแล้วอ่ะใส่แล้วห้ามเปลี่ยน เอาป้อมเลยนะ ข้างเราแม่งป้อมแม่งโบโบมากเลย ไอ้ลูกเนี่ยมันก็สาบอ่ะ ช่วยหน่อย
The Ursine do not
Team has destroyed. Shut down.
โอ้ เอามันเลยอีโอเนี่ย
An ally has been slain.
โอ้ ไม่แว้น มันเป็นหมีสายเปิดเว้ยตัวเนี้ย อารมณ์เหมือนแบบแว้นเข้าไปเปิดเลย ไม่รู้ใครเป็นใครครับวิ่งเข้าไปควักก่อนเลยเฮ้ยลูเซียนมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มโฉดแล้วว่ะ มันโฉดแล้วนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยพี่อุ้มมันไม่ได้ ลูเซียนลูเซียนหน่อย เออตายแล้วลูเซียนตาย สวยครับนายซื่อ ไหนจะทำมายิงฟรีเหรอ จะมายิงฟรีเหรอไม่ได้นะ ไม่ได้เลย เรารีบเอาป้อมบ้างดีกว่า เราได้ป้อมล่างแล้วเนาะ แต่มันแมปมันมืดๆอ่ะเออเคลียร์ minion ดัน minion ขึ้นไปนะ ดัน minion ถอยมาหน่อยเออไม่ใช่ขึ้นไป ดันดันดันถอยมา มาแล้วครับพี่หมีสายเว้นเว้น นี่เว้นเว้นพี่ตูนก็สู้ไม่ได้ เว้นแรงเว้นเร็ว <laughs> วิ่งเก่ง ไม่ใช่แค่มวยปั้มนะคะผมก็เป็นนักวิ่งเหมือนกัน เอาโห เอาโหเอาเหรอนี่นี่ด้วยลูเซียนเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหม double kill ดีนะที่ เอ ดี ซี เราเกิดอยู่นะคะ ล้อเล่นล้อเล่น เรามาควักป้อมเฉยๆ แทงป้อมแม่ง เฮ้ย จะมีใครแทงจะมีใครตีป้อมไหม ไม่ตีป้อมกันเหรอ ทุกคนทำไมทุกคนไม่ตีป้อมแล้วป้อมจะแตกแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้ไนซ์ซื่อสวยค่ะ ไปแล้วครับ พี่มีแว้นโอ้โห อยู่นี่ โหแรงแรงแรงน่ะมิดฟอร์แรงมาก ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะ อุ้ยขอโทษ <laughs> ขอโทษขอโทษ ใครไม่ได้ดูคลิปนะ ย้อนไปดูได้นะ คลิปมิดฟอร์พี่ทำไว้แล้วนะ ยิงทีเดียวตายเลย นี่ ไอ้นู่ไอ้นู่ไอ้นู่ไอ้หมีพี่หมี มาร้อนมาร้อนมาร้อน เฮ้ยมามามาร้อนอย่าอย่าอย่ามาเอามาร้อนก่อนเอ้ามันจบแล้ว โอ้ เล่นโชว์ โถ กะว่าจะยื้ออีกแป๊บหนึ่ง
Victory!
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.